สนับสนุนโดย อาร์ ซี เอส เอช พี ไอ Thailand สยาม tamiya ไทยแลนด์ สร้างมุมมองใหม่ๆ สู่มุมมองที่แตกต่างด้วยกล้องโกโปร กลุ่มผลิตภัณฑ์ในเครือทีม อาร์ ซี Pro อาร์ เจ Pro Shop by ไทยไลท์
โอเคครับ ท่านผู้ชมกลับมาในช่วงที่สองของรายการนะฮะ วันนี้ผมยังอยู่ที่ VRC Station นะฮะ สวัสดีพี่วัดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับอาทิตย์นี้เรามาคุยกันถึง
สวัสดีครับ
Product ในร้าน VRC Station อีกอันหนึ่งก็คือเป็นรถ buggy
เป็นตัว อาร์ ที อาร์
เป็นตัว อาร์ ที อาร์ Ready to Run เลยนะฮะ วันนี้เราเอารถอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับพี่
คือตัว อาร์ ที อาร์ ของทีม C เนี่ยนะครับ มันมีข้อพิเศษในตัวมันเองหลายๆหลายๆอย่าง
อืม ครับ
ที่ที่ที่ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมีอยู่ใน อาร์ ที อาร์
ครับผม
นะครับ อย่างเรามีสองรุ่นนะครับ ที่เป็น buggy ไฟฟ้าแล้วก็ buggy น้ำมัน
โอเค อันนี้คือรถ buggy น้ำมันใช่ไหมฮะใช้น้ำมันไนโตร
ครับผม น้ำมันในตัวนี่เป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ครับ
สิ่งที่พิเศษที่ที่คิดว่าไม่น่าจะมีอยู่ในรถ อาร์ ที อาร์ ซึ่งเป็นรถของมือใหม่สมัครเล่นหัดเล่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
servo ที่เราให้ก็เป็น servo ซาว
อ๋อนี่นะฮะ servo ซาวอก
นะครับ ฮะเราให้เป็น servo ซาว
สองตัว
ซึ่ง เป็น servo มาตรฐานสูงเหมือนกันของทางไต้หวันเขานะครับ ที่อยู่ในรถที่อยู่ในรถของของทีม C
อืม ครับผม
นะฮะสิ่งที่เห็นเอ่อทีม C ตัว Pro นะครับพลาสติก part ทั้งหมดของตัว อาร์ ที อาร์ ของทีม C เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่ใช้อยู่ในตัว Pro ที่ในการแข่งขัน
ครับ
นะครับ ท่อไอเสียที่ให้ก็เป็นท่อ inline
อื
หมายความว่าเป็นตัวชิ้นเดียวกันนี้เฉพาะท่อนี่ก็หลายพันบาทนะฮะคือถ้าเป็น
ม ครับ
อาร์ ที อาร์ ทั่วไปก็จะเป็นท่อที่แบบเชื่อมด้วยลูกยางตรงนี้ ซึ่งก็มาตรฐานของตัวทีม C ก็จะให้ตัวนี้ที่สูงกว่า
ครับ
ครับผม ชุดขับ ก็เป็นเกรดเดียวกับทางตัว Pro เกือบทั้งหมดนะฮะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแตกต่างกับตัว
อืม
Pro น้อยมากครับ แต่ในราคาที่พร้อมเล่นแล้วนี่ถูกมาก วิทยุที่ให้ก็เป็น
อืม
สองจุดสี่
ก็คือว่าชุดของเขามาเลยในกล่องนี้นะฮะ
เป็นอ่า ใช่ครับ วิทยุเราก็ให้เกรดดีหน่อยสำหรับที่จะเป็น อาร์ ที อาร์ ได้ที่ที่เกรดดีพอสมควรเลยฮะ
ก็หมายความว่าซื้อไปเนี่ยเริ่มเล่นจนถึงแข่งขันได้เลย
อ่าเป็นรุ่นแข่งขันมือใหม่นี่น่าจะสู้ได้สบาย
ก็คือว่าไปซ้อมสักเดือนสองเดือนเนี่ย
ๆใช่ครับใช่
แข่งรุ่นมือใหม่
เอาไปลงแข่งขันมือใหม่ได้สบายเลยครับ อาร์ ที อาร์ ของทีม C ความแข็งแรงสูง
เผลอๆจะมีรางวัลติดไม้ติดมือไปด้วยเพราะรถค่อนข้างที่จะแข็งแรง
<laughs> แข็งแรงครับ แข็งแรงมาก
servo เนี่ยก็เป็น servo ที่เป็นเกรดอ่าเกรดที่ใช้ในการแข่งขันแหละ
อ่าฮะใกล้เอ่อใกล้เคียงกับตัวของโปรแล้วครับอ่าที่ให้มาก็เป็น
ใกล้เคียง อืมแต่คือ
metal gear ทั้งหมดเหมือนกัน servo อ่า
อื มท่อก็เป็นท่ออลูมิเนียม
อ่า
มาให้แล้ว
เป็นท่ออลูมิเนียมมาให้แล้ว
เครื่องเครื่องยนต์นะครับพี่
เครื่องยนต์นี่คือเครื่อง พี อาร์ เป็นเครื่องเอ่อเกรดดีของทางไต้หวันเลยนะฮะ แล้วก็เครื่องตัวนี้ไม่จุกจิก อะไหล่ของเครื่องก็มี support ให้ คือทุกชิ้นที่อยู่ในตัว
อ๋อ
อาร์ ที อาร์ ฮะเรามี support ให้หมด ถ้าเกิดคุณมีปัญหาต้องการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นไหนเราก็มีให้หมดเหมือนกัน
อืม อืมและในเรื่องของเอ่อโดยรวมของตัวรถเนี่ยอุปกรณ์ที่เขาให้มาหรือว่าเนื้อวัสดุนี่คือ
ถ้าเป็นพลาสติกพลาสติก part นะครับ ตัวเดียวกับตัว Pro ที่ใช้ในการแข่งขัน ส่วนอลูมิเนียมบางเกะบางชิ้นเนี่ยอาจจะโอเค คือเขาดีไซน์มาเพื่อให้เป็น อาร์ ที อาร์ ก็งบประมาณจำกัดลงมาหน่อยก็อาจจะลดวิธีการอย่าง Tower Choke จาก ซี เอ็น ซี ก็เป็นอลูมิเนียมปั๊มก็ลดลด
อื ม
ความสวยงามลงมานิดนึง แต่ความแข็งแรงยังคงอยู่ครับ
ยังคงยังคงเดิมเหมือนอยู่เหมือนรถโปรแล้วก็
ฮะฮะ ครับผม
body ทำสีมาให้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ body ทำสีมาให้
ใช่ไหมฮะมียางอย่างนี้มาให้เลยเหรอครับพี่
เรียบร้อยหมดเลยครับ
พร้อมเล่นเลย
พร้อมเล่นฮะ ก็คือไปถึงชาร์จไฟแบต receive เติมน้ำมันก็สตาร์ทได้เลย
อืมก็สิ่งที่ต้องซื้ออย่างเดียวคือแค่น้ำมัน
อ่าซื้อน้ำมันอ้อถ้าเกิดซื้อชุดตัว
เชื้อเพลิง
อาร์ ที อาร์ กับเรานะครับ เราจะมีชุดกระป๋องเติมน้ำมันชุดสตาร์ทเนี่ยนะฮะให้สามารถซื้อกับเราต่อได้ในราคาพิเศษ
อ
อันนี้ราคาโทรมาถามโทรมาที่ร้านได้เลยฮะ
๋อคือเป็น option เพื่อ
เราจะมีราคาพิเศษให้
โทรมาปุ๊บอยากจะซื้อรถทีมซี
ครับ
ไนโตร
ครับ
มีชุดเติมน้ำมัน
ครับ
ซื้อได้ในราคาพิเศษ
ชุดจุดหัวเทียนอะไรเนี่ยฮะเราจะมีให้ในราคาพิเศษแล้วก็
อื
โปรโมชั่นช่วงสิบคันแรกเราจะให้น้ำมัน
ม
run-in ไปอีกหนึ่งแกลลอนหนึ่งหนึ่งให้น้ำมัน
อ่าแถมน้ำมันอีกฮะ
run-in ไปอีกหนึ่งลิตร ให้น้ำมัน run-in ไปอีกหนึ่งลิตร
อีกหนึ่งลิตรแกลลอนเล็กนะฮะไป
ครับ ครับผม
run-in กันเลย
ครับ
ก็คือว่าแถมฟรีให้เลยนะฮะกับรถทีม C คันนี้นะฮะกับวี
รถทีมซีที่เป็นเครื่องยนต์
อาร์ ซี Station เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ท่านผู้ชมนะฮะโอเคอันนี้คือรถไนโตรหนึ่งต่อสเกลหนึ่งต่อแปดนะฮะเป็นรถ
หนึ่งต่อแปด
buggy แล้วอีกคันหนึ่ง
อีกอีกคันหนึ่งนี่จะเป็น Buggy เหมือนกันนะฮะเป็น buggy เป็นไฟฟ้า
เป็น buggy ใช้ใช้ใช้เอ่อมอเตอร์ในการ
อ่าใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนก็
ควบคุม ขนาดเท่ากันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ขนาดเท่ากันนะครับสิ่งที่เราให้เนี่ยก็คือ วิทยุบังคับเหมือนกัน servo ที่ให้เหมือนกัน
อืมครับ
มอเตอร์กับ speed เป็น brushless นี่ต้องใช้เป็น high volt เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือว่า
speed ที่เราให้ เป็น speed ร้อยแอมป์วิ่ง สนุกมากครับ อันนี้คือคนไหนที่กลัวมือเลอะมือเปื้อเปื้อน อยากจะเล่นแล้วก็โยนใส่ลังเก็บกลับบ้านได้เลยก็แนะนำเป็น buggy ไฟฟ้า
ก็คือว่าใช้ถ่านเนี่ยเอ่อลิเธียมโพลิเมอร์สองเซลล์สองก้อน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือว่ามีรีโมทมาให้เหมือนกัน
ครับผม
ซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม
ครับก็เหมือนกันครับอันนี้ถ้าเกิดใครซื้อ ชุด อาร์ ที อาร์ Team C ที่เป็นไฟฟ้า
ครับ
แบตเตอรี่ราคาพิเศษอีกเหมือนกัน
สิบคันแรก
สิบคันแรกครับติดต่อเข้ามาได้
ก็คือ VRC Station นะฮะโอเคงั้นเรามาดูว่า
ครับผม
รถคันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะรถ buggy ไฟฟ้าเนี่ยฮะ
buggy ไฟฟ้า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทคือ
คือ
แทบจะไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะฮะ ก็มีแบตเตอรี่หรือท่านใดที่มีแบตเตอรี่อยู่แล้วเนี่ยก็เล่นได้ละ
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วรถน้ำมันนะฮะราคา
รถน้ำมันเครื่อง พี อาร์ เหมือนกันครับก็ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน
ราคาเท่ากันเลย
ราคาเท่ากัน
ก็คือว่าจะได้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้จาก
ครับ
VRC Station ก็ถ้าท่านใดสนใจอย่างรถ buggy ทางฝุ่นนะฮะเพราะว่ารถพวกนี้ เล่นหน้าบ้านก็ได้เล่นแถวบ้านก็ได้ มันเล่นได้ทุกที่แล้วความสนุกหรือท่านผู้ชมทำเนินเล่นเองก็ได้หรือแม้กระทั่งเล่นแล้วไปใช้ในการแข่งขันได้ได้เลยใช่ไหมฮะพี่
ครับเอ่อถ้ารุ่นแข่งขันมือใหม่เนี่ยสู้ได้แน่นอน
รุ่นมือใหม่ หรือท่านอยากจะเล่นจริงๆจังๆเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้
ครับผม
มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ประหยัด
ก็ไม่เสียหายเป็นการเริ่มต้นที่ประหยัดด้วยฮะแล้วก็พอเราเล่นแล้วเหมือนกับเราถามตัวเองว่าเอ้ยเราชอบทางนี้แน่นอนแล้ว
ครับ
คราวนี้เราเอาตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวครูไปเลยฮะ
อื
เป็นตัวครูไปได้เลยครับไปหาเทคนิคกับรถคันนี้ก่อนเลยฮะวิธีการวิ่งการจำเนินการ
ม
landing ของรถเสร็จพอเราได้คราวนี้เราซื้อรถตัวโปรทีเดียว
อืม
ความบอบช้ำของตัวรถมันจะน้อยไปให้มัน
อืม
ความเจ็บช้ำทั้งหมดไปอยู่ที่ตัว อาร์ ที อาร์
อืมเป็นรถคันแรกแรกแต่มันก็เป็นรถเกือบเกือบกึ่งกึ่งโปรเหมือนกันแล้วนะ
นะฮะถึงตอนนั้น เป็นรถคันครูได้เลย แต่ความแข็งแรงใกล้เคียงมากใกล้เคียงตัวโปรมาก
อ๋อ ได้เลยถ้าท่านอยากรู้ว่า buggy เนี่ย สนุกแค่ไหนหรือว่าอยากจะรู้ว่ารถ buggy เนี่ย เป็นยังไง แล้ว ในเรื่องของตัวรถทุกอย่างนะฮะโทรมาสอบถามที่วี
อ่ายินดีฮะยินดีให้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 ข้อให้ข้อมูล
อาร์ ซี Station ได้เลย นะฮะ ให้คำปรึกษาได้เลยนะฮะว่าผมอยากได้รถอย่างนี้ต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับผม
ได้เลยโอเคได้เลยฮะถ้าท่านใดสนใจนะฮะลองโทรมาที่ร้าน VRC Station นะฮะ มีพี่วัดมี
ขอเอ่อขอฝากนิดนึงเดี๋ยวพอดีทีม
ฝาก
C กำลังจะออก product ตัวใหม่มาเป็นรถทางเรียบ
รถทางเรียบ
ครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะเอามานำเสนอ
ได้เลยฮะ
ให้กับผู้บริโภค
ก็คือว่ารถทางเรียบบอกบอกได้ไหมฮะว่าเป็นประเภท
เอ่อตอนนี้เป็นทางเรียบไฟอ่าสามารถลง
circuit
track แข่งระดับ World Class ได้เลยครับตัวนี้
เป็นรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะก็
รถไฟฟ้าครับ ครับ
ที เอ็ม ซี ฮะมี product ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆในเรื่อง
เอาตัวอย่างตัวอย่างรถมาแล้วนะครับอยู่ที่ K Speed
K-Speed นะฮะถ้าท่านใดลองดูก็ลองโทรมาฮะที่ K-Speed หรือว่าที่ VRC Station ได้เลยฮะเพราะว่า
ครับผม ครับ
สินค้าที่ VRC Station มีเยอะมากฮะผมพูดไม่หมดต้องแบ่งเป็นเทปอย่างนี้ฮะโอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่วัดมากนะฮะสำหรับความรู้แล้วก็โปรโมชั่นดีๆกับรถ
ยินดีครับ
buggy ที เอ็ม ซี นะฮะเดี๋ยวไปพบช่วงต่อไปของรายการฮะสักครู่เดียวครับขอบคุณพี่วัด
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนิตยสาร อาร์ ซี Car อาร์ ซี Racing อาร์ ซี Flying อาร์ ซี Thai ดอท เน็ต เว็บไซต์ผู้ชอบ อาร์ ซี ทุกประเภท ต้อมมอเตอร์สะพานเหล็ก สินค้าราคาคนไทย นายเทอร์โบ ดอท คอม เว็บไซต์ของคนรักรถบังคับวิทยุ VRC Station และสนามวิทยุบังคับทางฝุ่น K-Speed สนามหลวงสอง รถยนต์วอลโว่
ฝนตกฟ้าร้องก็ดูได้ เปิดประสบการณ์ดูทีวีผ่านเน็ต ด้วย ที โอ ที ไอ พี ที วี ชมมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่องรายการ พร้อม เอช ดี สามสิบหก ช่อง สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เลือกชมได้ตามสั่ง ดูรายการย้อนหลังสูงสุด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และอีกหลายช่องทางรับชม ไม่ว่าจะที่ไหน เมื่อไหร่ ที โอ ที ไอ พี ที วี โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์